เดี๋ยววันนี้มีเคล็ดลับดีๆ มาสอนแต่งหน้า ให้ทำให้คุณนั้นแต่งหน้าสวยขึ้น สิ่งที่ครูเคทแนะนำเนี่ยสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของทุกคนได้จริงๆ และทุกคนสามารถทำตามได้เพราะครูเคทเนี่ย ไม่ได้สอนอะไรที่มันเข้าใจยากครูเคทไม่ได้เป็นนักวิชาการ ไม่ได้เป็นแฟชั่นดีไซเนอร์ไม่ได้เป็น makeup artist เพราะฉะนั้นสิ่งที่ครูเคทสอนเนี่ยสำหรับผู้หญิงธรรมดาที่ไม่ธรรมดา แล้วสามารถที่จะ improve ตัวเองคือพัฒนาตัวเองได้จากภายในสู่ภายนอก แล้วก็มีความสุขใน channel ของตัวเอง ในโลกของตัวเอง และสิ่งนี้แหละที่มันจะนำพาคุณให้พบเจอแต่สิ่งดีๆ ข้อที่ 1 คือ ขั้นตอนการเตรียมผิว หลายๆ คนเนี่ยยังสงสัยว่าเตรียมผิวมีความสำคัญยังไง คุณรู้ไหมว่าครูเคทเจอหลายคนนะที่เขายังไม่ยอมทามอยเจอไรเซอร์ยังไม่ยอมใช้เมคอัพรีมูเวอร์ที่ล้างเครื่องสำอางก็ตาม หรือล้างครีมกันแดดก็ตาม ถึงแม้คุณไม่ได้แต่งหน้าคุณก็ต้องล้างครีมกันแดดนะครูเคทอ่ะก็เป็นหนึ่งคนในนั้นที่ยังไม่รู้จักขั้นตอนการเตรียมผิวครูเคทเพิ่งมาศึกษาจริงๆจังๆเมื่อประมาณแบบ 4-5 ปีที่แล้ว แต่ก่อนอ่ะตอนนอนไม่เคยทามอยเจอไรเซอร์เลยนะ คิดเอาเองว่าอยากให้ผิวไปพักผ่อนแล้วหน้าแห้งมาก แล้วผิวนะคือแบบแต่งหน้าไม่ติด แล้วก็มันจะแบบอายุน้อยกว่านี้แต่แบบ หน้าคล้อยๆอ่ะ เพราะฉะนั้นความชุ่มชื่นผิวคือ key ของการแต่งหน้า เวลาครูเคทแต่งหน้าครูเคทจะชอบถามช่างแต่งหน้าว่าอะไรแต่งยากสุดก็ชอบคุยกับเขาเขาบอกว่าการเตรียมผิวเนี่ยคือสำคัญที่สุด ถ้าผิวไม่ได้จะทำให้แต่งหน้ายากครูเคทจะใช้น้ำตบ แต่ก่อนครูเคทก็ไม่เข้าใจว่าน้ำตบตบเพื่อ <laughs> เอางี้ครูเคทจะบอกไอเดียนิดนึง คือถ้าคุณไม่ได้เป็นคนแต่งหน้า บางทีน้ำตบมันก็ไม่ได้สำคัญ แต่ว่า มันก็ช่วยให้ผิวยกกระชับนะ ความชุ่มชื้นนะแต่วันนี้เรามาในคุยในหัวข้อของการแต่งหน้า เพราะฉะนั้นเราจะไม่ออกนอกเส้นทาง น้ำตบสำคัญมาก มันจะทำให้ผิวอะแบบ ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นของผิวอีกระดับหนึ่งเลยนะ โอเค นี่ลง Essence แล้วนะก็คือน้ำตบ แล้วเมื่อวานนี้ครูเคทเพิ่งไปได้ไอ้เจ้านี่มาเว้ยครูเคทไปเจอ The Secret of Glossy Skin คือตอนนี้ครูเคทกำลังเรียนรู้เรื่อง Glossy Skin คือผิวกระจกแล้วครูเคทรู้เลยว่าไม่ว่าคุณอายุเท่าไหร่อ่ะ คุณก็สามารถที่จะเขาเรียกว่า up level ผิวตัวเองให้เป็น glossy skin หรือ glass skin ได้นะพอดีครูเคทไปดูคลิปฝรั่งมา แล้วมันเป็นแบบผู้ชายดูแลตัวเองแล้วก็กำลังทำ glass skin เอาของเกาหลีมา apply คือเอาสูตรของเกาหลีมาทำผิวเขาก็ glass skin นะ เราจะรู้ได้ไงว่าใส่อะไรก่อนหลังก็คือไอ้เหลวๆก่อน พอเหลวปุ๊บก็ค่อยๆไล่ระดับขึ้นไป แล้วแต่ละชั้นเนี่ยคุณก็รอให้มันเซ็ตตัวนิดนึง ประมาณ 30 วิให้รู้สึกว่ามันซึมเข้าไปในผิวแล้วค่อยลงชั้นต่อไป อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับเขาเรียกว่าเจลครีมสำหรับคนที่แต่งหน้าเนาะโอเคก็เคยใช้แบบพวกของ ของหมอที่เป็นคุณหมอทำในคลินิกผิวหนังอย่างเงี้ยแถวบ้านก็เคยใช้ตั้งแต่เด็กๆแล้วอะก็เลยซื้อมาตลอดทีนี้มันแบบ สไตล์หมอแค่ดูแลผิวแต่ไม่ได้เน้นเรื่องของการแต่งหน้าใช้คำนี้ดีกว่าแต่ว่าสกินแคร์ที่ครูเคทเลือกมาใช้ช่วงหลังๆอะมันจะครูเคทจะเน้นเรื่องของการที่ นำมาใช้แต่งหน้าแล้วมันทำให้ผิวดู glow มันเห็นผลมันทำให้ผิวชุ่มชื้นคือหลักๆอ่ะคือคุณต้องทำให้ผิวคุณชุ่มชื้น เนี่ยครูเคทจะเตรียมหลายชั้นมากเลยทุกคน อันนี้สุดยอดนวัตกรรมใหม่เป็นเซรั่มใช่ไหมเขาเรียกเซรั่มเหรอเซรั่มไฮยาลูรอน ของ Eucerin ครูเคทใส่ขั้นตอนสุดท้ายเลยอ่ะอันเนี้ย <laughs> เพราะว่ามันข้นอ่ะมันเป็นเซรั่มที่แบบโคตรดีอ่ะใช้ไปแป๊บเดียวอ่ะไม่กี่วันอ่ะ3 วันรู้เรื่องคือจริงๆทาวันแรกก็รู้แล้วว่าแบบมันดีมาก แล้วเวลาทาครีมอ่ะ ก็ทาสวนกระแส กับเขาเรียกว่าแรงโน้มถ่วงของโลก อันนี้ครีมกันแดดก็เป็นเหลวๆหน่อยทาครีมกันแดดด้วยนะคะอยู่บ้านก็ต้องทานะคะไฟหลอดไฟก็ทำให้ทำลายผิวได้เหมือนกัน ครีมกันแดดครูเคก็ศึกษามาว่า สมัยก่อนก็ใช้เป็นแบบเหนียวๆเนอะแบบ ที่มันหนาๆหน่อยแต่พอมาศึกษาเรื่อง glossy skin ปุ๊บก็เลือกใช้ครีมกันแดดที่มันมีความบางเบา มีน้ำหนักแบบว่าเวลาแต่งหน้าแล้วมันไม่ทำให้ผิวหนา เนี่ยคือขั้นตอนการเตรียมผิว ยังไม่เสร็จนะ เดี๋ยวเราจะรอให้มันไอ้นี่นิดนึงเสร็จตัว คุณต้องรอนิดนึงนะ คุณสามารถที่จะพัฒนาตัวเองแบบวิธีธรรมชาตินะแล้วทำได้อย่างมีความสุข การดื่มน้ำตื่นเช้ามาแล้วดื่มน้ำเยอะๆ วันหนึ่งดื่มไม่ต่ำกว่า 2 ลิตร ผู้หญิงนะวันหนึ่งดื่มไม่ต่ำกว่า 2 ลิตร ได้ทั้งเรื่องผิวได้ทั้งเรื่องของการลดน้ำหนักด้วย ดื่มน้ำได้เยอะจะทำให้ระบบเผาผลาญทำงานดี ปกติครูเคก็จะไม่ได้ลงตัวนี้แต่วันนี้แบบแหมซื้อมาตั้งนานแล้วไม่ค่อยได้ใช้ลองใช้อีกดีกว่า เป็น base ของจองแซมมูนะคะ จะมีตัวกันแดดด้วย SPF 50 ด้วย เนี่ยครูเคจะทำให้ทุกคนเห็นนะว่าการเตรียมผิวนะมันแบบ มัน worth it เวลาหน้าสดแล้วคุณมีความสุขอะ เพราะฉะนั้นเวลาสายครูเคสสายสวยแบบออร์แกนิกเนี่ย มันต้องเป็นที่ mindset ที่คุณจะต้องยอมรับตัวเองให้ได้ เราอยู่ในโลกที่บอกว่าให้กินยาที่เป็นเม็ดๆแทนพืชผักผลไม้ธรรมชาติ <laughs> อย่ากินผลไม้นะน้ำตาลเยอะ แต่ให้กินอาหารเม็ด อาหารเสริมที่เป็นเม็ด ผลงานวิจัยนะ ไม่ว่าจะเป็น Harvard University หรือจะเป็นที่ไหนก็แล้วแต่แบบศูนย์มะเร็งของโลกนะ เขาบอกเลยว่าผลไม้เนี่ยช่วยทำให้ระบบเผาผลาญจับไขมันของคุณ ดีแล้วทำให้คุณลดน้ำหนักได้ดีกว่าคนที่ไม่กินผลไม้ วิธีการคือกินผลไม้ก่อนกินข้าว ไม่ว่าจะเป็นผลไม้อะไรก็แล้วแต่ผลไม้แล้วก็เคยกินข้าว ตัวเอนไซม์ในผลไม้มันจะช่วยดักจับไขมันหรืออะไรประมาณนี้ ถ้าจำไม่ผิดนะนั่นแหละ แต่ว่ามันทำให้คุณลดน้ำหนักได้ดีกว่า และเกิดประสิทธิภาพมากกว่า ดื่มน้ำเย็น2แก้วก่อนกินข้าวครึ่งชั่วโมง แล้วพอจะกินข้าวปุ๊บกินผลไม้ก่อน แล้วค่อยกินข้าว ลดน้ำหนักได้ถึงมากถึง 40-50% การลองพื้น การลงรองพื้นก็ถือว่าเป็นหนึ่งในการเตรียมผิว รู้ไหมว่าครีมรองพื้น มันก็ต้องเลือกให้กับเข้ากับสภาพกับผิวของตัวเองนะคะ ครูเคสจะลงหน้าข้างหน้า จะไม่ลงไปถึงด้านหลังนะ จะลงช่วงหน้าวันนี้ครูเคสจะแต่งหน้าแบบสไตล์แบบ เดี๋ยวครูเคสมีไปคุยงานไง ก็แต่งหน้าสไตล์ everyday look เหมือนเดิม เป็นแบบ ไม่จัดเต็มมาก แต่ก็จะลงรองพื้น เพราะว่ารองพื้นอันนี้มัน ค่อนข้างจะเบาบาง แล้วเวลาที่คุณลงรองพื้นอ่ะ คุณก็ ลงช่วงหน้าแบบนี้ แล้วก็เอาแปรงมา ลงข้างหน้าก่อน ด้านหน้าก่อน ตรงนี้ต้องเป็นบริเวณที่เข้ม ลงไป ลากลง ลากลง ใช้วิธีการลากลง ลากลง ลากลง เห็นไหมว่าสมัยก่อนนะ ที่ครูเคสแต่งหน้านะ แล้วลงผิวไม่ดีนะ หูตรงนี้แห้งมากเลยขอบจมูกตรงเนี้ย เนี่ยลาก แล้วก็ให้ไปค่อยเอาสิ่งที่มันติดค้างอยู่ที่แปรงอะครีมรองพื้นอะลากไปข้างๆ อย่าไป หนักหนา แล้วก็เอาที่เหลือ ลากมา เนี่ยมันเนียนกริบมาก เมื่อกี้เบสลงทำไม เบสจะช่วยปรับสีผิวให้มัน เหมือนเขาเล็กสีผิวอะอย่างครูเคสมีผิวเหลืองใช่ไหมก็ให้มันดู bright มากขึ้น ไม่ได้ทำให้ขาวนะ แต่ทำให้ปรับสีเหลืองให้ลดลงใช้คำนี้ดีกว่า เสร็จแล้วครูเคสก็เหมือนเดิม ฟองน้ำที่คุณจุ่มน้ำเนี่ย มา tap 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 อีกทีหนึ่งให้มัน เนียนมากขึ้น คือหลักๆของการเตรียมผิวนะจำให้ดีเลยว่า มันต้อง เรียบเนียนไปกับผิว มันไม่มีร่องรอยร่องรอยอะไร ร่องรอยพวก บางคนใช้แปรงไม่ดีมันก็จะมีรอยแปรงเส้นแปรง หรืออาจจะเป็นรอยแบบ รอยต่อของสีผิวกับสีรองพื้นเนี่ยมันก็ทำให้ผิวหน้าคุณดูไม่แบบ glossy skin แล้วอันนี้เสร็จแล้วลงรองพื้น ต่อไป ใต้ตา ใต้ตาก็ถือว่าเป็นผิวอยู่นะ อันดับแรกเลยนะ คุณอย่าไปลงคอนซีลเลอร์เลยนะ มันจะทำให้ใต้ตาคุณเทา แล้วระหว่างวันมันก็จะดูโทรมได้เร็ว อันนี้คุณลงอันนี้ไปก่อนครูเคสเคยสอนแหละ ใช้ลิปสติกที่คุณมีอยู่ที่บ้านนั่นแหละ ถ้าเกิดคนผิวเหลืองก็ใช้เป็นสีเนี่ย สีส้มๆ ออกส้มๆ แล้วคุณก็ แตะเข้าไปใต้ตา แล้วก็เอานิ้วเนี่ย นิ้วนาง tap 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 ขั้นตอนนี้คือการปรับสีผิวใต้ตา ให้มันเป็นสี ที่มันโอเค เพื่อที่เวลา ลงคอนซีลเลอร์ปุ๊บเนี่ย มันจะไม่ใต้ตาไม่เทา correct correct ไปริมฝีปากก็คือผิวชนิดหนึ่งของเรา ลง lip mask ลงไป lip mask ชั้นหนึ่งหนึ่งอะไรกัน ทิ้งไว้ทิ้งไว้ ต้องยอมรับนะว่าวิวัฒนาการของการแต่งหน้ามันเปลี่ยนแปลงไปเนาะ เมื่อ 10 ปีที่แล้วเนี่ยมันต้องแบบทุกอย่างมันต้องชัดๆ อายไลเนอร์ชัดๆ smoky eye ชัดๆ รองพื้นชัดๆ อะไร แต่สมัยนี้มันเน้นเรื่องความธรรมชาติจริงๆ ซึ่งทำให้สมัยก่อนที่ครูเคทแต่งหน้าครูเคทก็ไม่ค่อยชอบแต่งหน้าเลย ไม่ใช่ไม่ค่อยไม่ชอบเลย เพราะว่า มันไม่ตรงกับจริต พอแบบวิวัฒนาการการแต่งหน้ามันเปลี่ยนไป แล้วมีคนออกมาสอนแบบ สไตล์เนี้ย สไตล์ธรรมชาติเนี่ย สไตล์เน้นงานผิวเนี่ย มันถึงแบบเจอจริตกับที่มันเข้ากับตัวเองแล้ว มันก็เลยเปิดใจที่จะเรียนรู้ แล้วก็ลงคอนซีลเลอร์ ครูเคทลง รอให้คอนซีลเลอร์มันเซ็ตตัวสัก 20 วินาที ลงแบบกระจายกระจายก่อน ยังไม่ต้องให้เป๊ะ ข้างนี้ก็เหมือนกัน เนี่ยรอให้คอนซีลเลอร์มันเซ็ตตัวแป๊บหนึ่ง ใต้ตาที่มันคล้ำหรือคนแบบตาบวม พวกเนี้ย วิธีเนี้ยเสร็จ อยู่รู้เรื่อง แต่ก่อนครูเคทก็ระหว่างวัน ก็ใต้ตาดำเหมือนเดิม เพราะครูเคทไม่รู้เรื่องนี้ เสร็จแล้ว คนตาเล็กวันนี้อยากให้ดูด้วยนะ จะสอนวิธีการแต่งตา เนี่ยเห็นไหมทุกคนว่ามันจบแล้วอะทำใต้ตาปุ๊บเนี่ยอยู่ครูเคทเขียนคิ้วนะ เนี่ยถ้าเกิดคนแบบ everyday look จริงๆแล้วเป็นคนที่แบบผิวดีนะ ลงแค่เนี้ยแล้วก็เขียนคิ้วทาลิปสติกออกจากบ้านได้เลยครูเคทก็จะเป็นแบบนั้นนะ แต่ว่าชิลของครูเคทก็ ชิลกว่านี้ พอคุณลงแบบนี้เสร็จแล้วใช่ไหม มีสเปรย์ setting สำหรับแต่งหน้าคุณฉีดแบบนึง แล้วคุณรอให้มันแห้ง คุณไม่ต้องแบบซีเรียสกับมันมากนะ ถ้าทำผิดขั้นตอนทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย ทำให้ผลลัพธ์มันออกมาแล้วมันได้ผลลัพธ์เหมือนกันก็โอเค แป้งเป็นแป้งโปร่งแสงนะคะ ปิดใต้ตาเข้าไป เวลาคุณใช้แป้งโปร่งแสงก็คือเคาะออกมานิดนึง แล้วก็เอาพับเนี่ย warm ที่หลังมือ กบเข้าไป เพื่อที่จะไม่ให้มันหลุดเฮ้ยอันนี้มันแบบมัน work มากจริงนะ แต่ก่อนก็ไม่เข้าใจว่า ทำไมแต่งหน้าแล้วมันหลุดแต่งหน้าใต้ตาแป๊บนึงมันก็จะหลุดเนี่ย พอรู้วิธีนี้นะแบบโอ้ย ชีวิตดีขึ้นเยอะ ข้อที่2แต่งตาให้ดูสดใส เวลาทุกคนเขียนคิ้วเนี่ยอย่าให้สีคิ้วมันเข้มกว่าสีผมให้สีคิ้วอ่อนกว่าสีผม จะอ่อนเลเวลไหนก็ได้ แล้วแต่ วันนี้ครูเคทใช้เป็นสีน้ำตาลอ่อน ก่อนเขียนคิ้วก็ปัดปัดคิ้วก่อนนะให้พวกฝุ่นให้พวก ครีมรองพื้นอะไรที่เมื่อกี้เราทาที่มันตกอยู่อ่ะมันออกไป เวลาเขียนคิ้วคำเตือนคืออย่าทำหน้าแบบนี้ เพราะเวลาคุณทำหน้าอย่างนี้ปุ๊บเขียนเสร็จแล้วคิ้วตรงจ้าครูเคทจะต้องระวังเพราะตัวเองอ่ะเป็นบ่อยสมัยก่อนต้องคิ้วเส้นเล็กๆใช่ไหมสมัยนี้คือ คิ้วหนาทำให้คุณดูเด็กแต่ไม่ได้หนามากหนากำลังดี เวลาเขียน สิ่งหนึ่งที่คุณต้องมีนะแล้วคุณต้องเห็นความสำคัญของมันนะคือแปรงแบนๆแบบนี้ เพื่อที่ให้มันมาเป็นตัว เก็บรายละเอียดลบไอ้ส่วนขาดขาดเกินๆคุณไม่ต้องไปซีเรียสกับการที่เฮ้ยฉันจะต้องเขียนให้มันเป๊ะ มันจะทำให้คุณเครียดเพราะฉะนั้นเวลาที่คุณเขียนคิ้วอะ ไอตัวเนี้ยอุปกรณ์เนี้ยเป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์ในความสำคัญที่คุณจะทำให้คุณเขียนคิ้วออกมาแล้วดูเป็นธรรมชาติ เนี่ยเราข้างบนให้มันฟุ้งๆขึ้นไป ไม่ต้องไปเป๊ะกับมันมากคิ้วอะเราไม่ได้แต่งหน้าเป็นแบบไปประกวดนางสาวไทยไม่ได้แต่งหน้าไปเพื่อที่จะ ไปเป็นดาราออกกล้องหรืออะไรไม่ใช่เพราะฉะนั้นยังต้องใช้ความ ธรรมชาติ ให้มันคงอยู่อันนี้นะอีกอันนึงนะที่จะทำให้คิ้วของคุณนั้นมันดูดีขึ้นคือตรงนี้ให้คุณจุ่มๆทีละนิดนะอย่าแบบ อย่าทำทีเดียวอะแตะแตะแตะ ใช้วิธีการแบบเติมเต็มอะเราจะดูกระจกอันไหนกันแน่เนี่ย ใช้วิธีการเติมเต็มไอ้ตัวท้องคิ้วตรงเนี้ยหลายๆคนอะปล่อยให้มันโล้นอะเติมเข้าไปไอ้ตัวเนี้ยแหละที่มันจะทำให้หน้าของคุณมันดูเด็กดูสดใส แล้วก็ไอ้ตรงข้างบนตรงเนี้ยเติมเติมเข้าไป ดูธรรมชาติมากเนี่ยโอเคก็ คิดแบบนี้ทัศนคติสำคัญนะทุกคนความคิด สำคัญมากกว่าวิธีการลงมือทำนะ พอคุณเข้าใจวิธีการคิดเวลาคุณแต่งหน้านะ มันทำให้คุณไม่ต้องไปเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นเดี๋ยวครูเคทขอเติมไอ้ตรงนี้นิดนึงพอดีครูเคทมีแผลเป็น ถ้าอยากให้มันนูนคือมันเป็นแผลใช่ไหมครูเคทอยากให้มันเรียบเนียนเท่าเพื่อนก็ใช้คอนซีลเลอร์ ทำให้มันสว่างขึ้นแต่ถ้าคุณอยากจะให้มันหายไปคุณก็ใช้ ตัว shading สีเข้มๆลบทิ้งอยากเน้นตรงไหนให้มันดูชัดขึ้นก็สีสว่างไปอีกข้างหนึ่งเขียนเหมือนกันนะจ๊ะ ท้องคิ้วเบาๆไปก่อน หางคิ้วจะต้องเข้มกว่าหัวคิ้วนะ เวลาที่คุณจุ่มมาปุ๊บอะคุณพยายามวาดหางคิ้วก่อนแล้วเอาส่วนที่เหลือของสีที่ติดที่แปรงอะไปวาดหัวคิ้วมันจะทำให้คิ้วของคุณดูเป็นธรรมชาติ เสร็จแล้วก็ปัดๆให้มันฟุ้งๆนี่คือคิ้วงานคิ้ว ฟุ้งๆเดี๋ยวเวลาแต่งหน้าเสร็จเราก็จะมาดูอีกทีหนึ่งว่ามันโอเคไหมการแต่งตานะซึ่งครูเคทอ่ะคือเป็นคนที่คือตาเล็กตาสองชั้นตลบในเพราะฉะนั้นเวลาแต่งตาเนี่ยลงเบสก่อนแล้วเวลาแต่งตาเนี่ยก็จะสงสัยมาตั้งนานแล้วโดยส่วนตัวว่ามันต้องลงถึงตรงไหนวะ แล้วก็ลงเบสก็คือคุณเห็นใช่ไหมตรงนี้คือหางตา ให้คุณลงทุกอย่างสีทุกอย่างเลยออกมานิดนึงเพื่อทำให้ตาคุณมันเปิดมากขึ้นทำให้ตาโตมากขึ้นนั่นเอง นั่นก็เป็นเทคนิคที่ ครูเคทก็ค่อยๆสะสมมาปกติจะลงแค่ตรงนี้ใช่ไหม แต่อันเนี้ยลงแบบให้มันเกินออกมาลงออกมาเกินออกมา เลยออกมานี่เลยนะอย่างนี้เลยนะ อย่างหนึ่งนะเวลาคุณแต่งหน้าคุณอย่าไปเอาวิธีของคนอื่นมาใช้กับตัวเอง 100% นะคุณต้องดูด้วยนะว่าผิวคุณเป็นยังไง รูปทรงหน้าตาคุณเป็นยังไงแล้วก็ adapt อ่ะนึกออกปะ อันนี้มันเป็นคีย์เลยนะเวลาคุณเข้าใจตัวเองนะ พระเจ้าจะจัดสรรตัวช่วยมาให้คุณ เนี่ยครูเคก็ไปเจอวิธีนี้มาฝรั่งเขาทำ พอต่อไปที่คุณจะทาสีใช่ไหม เอาแปรงเล็กขึ้นมานิดนึงแล้วก็ทาที่เปลือกตา วันนี้ครูเคจะแต่งแบบธรรมชาตินะ อายลิดตรงเนี้ยเปลือกตาด้านล่าง เปลือกตาข้างล่างไปถึงชั้นตาของคุณ แล้วก็เหมือนเดิมทาให้เกินออกมานิดนึง แล้วก็ตรงหางตาให้เข้มขึ้นนิดนึงกว่าคนอื่นกว่าตรงจุดอื่น แล้วก็สิ่งที่คุณจะต้องมีอันนึงนะคือ ไม้กวาด ครูเคเรียกไม้กวาด ไม้กวาดที่ไว้สำหรับปัดตาให้สีมันไม่เป็นแบบ layer ชั้นๆแบ่งชั้นอะให้มันขอบมันเบลอเบลอขอบเบลอขอบ อันนี้เหมาะสำหรับคนที่ตาหลบใน ตาเล็กนะตาโตก็ทำได้แต่ถ้าเกิดไม่ได้มีปัญหาเรื่องตาเล็กอะก็แต่งธรรมดาหรืออะไรอย่างนี้ไปก็ได้ แต่ครูเคทอะเป็นคนตาเล็กเสร็จแล้วก็เหมือนเดิมไม้กวาด แปรงนี่แหละ เก็บทำความสะอาดนิดนึง ตามันก็จะเปิดขึ้นทุกคนดู เห็นไหมคุณไม่ต้องไปทำอะไรวุ่นวายเลยอะ แล้วก็ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเฮ้ยเลิศอ่ะวิธีเนี้ย ดีใจ แล้วก็อีกอันนึงคือ ทาตรงใต้ตาตรงเนี้ยให้มันเป็นสีสว่าง คุณเห็นตรงนี้ไหมตรงหางตา มันจะมีแอ่ง ใช้แอ่ง ใช้คำว่าแอ่ง เป็นสามเหลี่ยม ให้คุณเว้นไป แล้วคุณทาใต้ตาตรงนี้ให้มันเป็นสีสว่าง ไปจนถึงแอ่ง สีสว่างอาจจะใช้เป็นไฮไลท์ก็ได้ หรือใส่เป็นที่มี glitter อะไรก็ว่าไป แล้วแต่คนชอบครูเคทชอบแบบไฮไลท์ของไอ้เจ้า Hourglass ครูเคทก็ใส่ไป มันจะเป็นตำแหน่งที่มันทำให้ตาคุณดูโตขึ้น แล้วก็ตรงหัวตาเป็นรูปตัว C เพื่อเปิดหัวตาให้มันสดใสมากขึ้น สวยมาก แม่จ๋าสวยมากจ้ะ ไอ้ตรงแอ่งตรงนี้ก็เติมสีเดียวกับไอ้ข้างบนขึ้นไป มันจะทำให้ตาคุณเปิดขึ้น โอ้โห อะไรจะขนาดนั้น ทุกคนดูดิ เป็นความที่แบบละเมียดละไมอะแต่มันเหมือนไม่ได้ทำอะไร มันเหมือนมันไม่ได้โบ๊ะอะเฮ้ย สวยเวอร์อะชอบอะชอบอะไรแบบนี้ หมดยุคแล้วนะ อายไลเนอร์ชัดๆ เขียนไปจ้า อย่างเงี้ย no no ตอนนี้ถ้าคุณอยากให้ตาคุณดูธรรมชาติและสดใส ดูเด็กนะ inliner สำคัญมาก แหวกไปจ้า inliner ต้องหาซื้อที่เวลาคุณไปซื้อคุณลองก่อนนะ ให้แบบเขียนตรงผิวมือของตัวเองแล้วแบบสีชัดเลยอะแล้วมันจะมาทำตรงตาแล้วมันจะติด inliner ที่ดีนะที่ครูเคทใช้อยู่ของ มันโซเอาอ่ะ ขายดีมากเลยเนี่ย Benefit สวยมาก อีกข้างหนึ่ง มันแบบ มันเหมือนไม่แต่งแต่มันสวยอะทุกคน อ่ะ ต่อไปนะ อายไลเนอร์นะ หมดยุคแล้วนะ อายไลเนอร์สีดำๆชัดๆ ตอนนี้นะ เป็นอายไลเนอร์สีน้ำตาล เอาที่เขียนคิ้วเมื่อกี้นี่มา adapt ใช้ดีกว่า อันนี้ ลองทำดูตอนนี้เลย ของ Brow It เวลาซื้อมา แล้วมันใช้ได้แค่ฝั่งเดียวไงสำหรับการเขียนคิ้ว มันเหลืออีกฝั่งหนึ่งใช่ไหม สีน้ำตาลเข้มเอามาเป็นอายไลเนอร์เบาๆ วิธีการก็คือเขียนลงไปนั่นแหละ <laughs> เขียนแค่ขอบๆนะทุกคน รู้เรื่อง สวยไออันเมื่อกี้เนี้ยไว้ลบคำผิดกับคิ้วอะเอามาใช้ได้อยู่ แค่นี้เอง เห็นไหมมันก็จะทำให้หน้าดูแบบสวยแบบธรรมชาติธรรมชาติอุ้ยสวยอะ แล้วก็ใช้แปรงอันเมื่อกี้เนี้ยไม้กวาดของครูเคสอะ เอามาลบลบถ้ามันเยอะไปก็เนี่ยเห็นไหมมันก็จะเป็นแนวชึบขึ้นไป แล้วก็เอาแปรงที่เมื่อกี้เนี้ย ทาคอนซีลเลอร์อะ มาปิดก็ได้เนี่ย ถ้าเกิดมันเลอะอย่าไปซีเรียสกับมันนะมันเลอะก็คือการลบ การเอาออกก็เป็น หนึ่งในวิธีการแต่งหน้าเหมือนกัน คุณไม่มีทางที่จะทำให้มัน perfect ได้ 100% หรอก เฮ้ยสวยอะ แต่ถ้าใครชอบสไตล์แบบ dramatic แต่งหน้าแล้วต้องเปลี่ยนหน้าไปเป็นหน้าอีกคนหนึ่ง ก็ไปทางนั้นนะ แต่มันไม่ใช่ way ของครูเคสนะ เราชอบแนวนี้กัน เราก็จะทำแนวนี้ แต่งตาเสร็จแล้วอายไลเนอร์แล้ว ต่อไปก็ ปัดมัสคาร่า ต้องจริงๆ a must แต่ก่อนครูเคสนี่ไม่ชอบเลยอะไม่เห็นถึงความสำคัญของมัน การปัดมัสคาร่าเนี่ย มันช่วยทำให้ตาคุณมันดูสดใสขึ้นจริงๆ 200% 1 2 ปัดดัดไปที่โคนก่อนนะคะ 1 2 3 4 5 แล้วก็ค่อยเลื่อนขึ้นมา 1 2 3 4 5 แล้วก็เลื่อนขึ้นมา 1 2 3 4 5 ครูเคสเป็นคนขนตาสั้น บางและสั้น เนี่ยตายังแบบเปิดเนี่ย ลองดัดอีกทีหนึ่ง 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 ว้าว so pretty แล้วก็เอามัสคาร่ามาปัด ชนิดของมัสคาร่าสำคัญสำคัญสำคัญจนอยากจะร้องไห้ มันสำคัญมาก แล้วมันก็ไม่ได้เหมาะกับทุกคนนะ มัสคาร่ายี่ห้อนี้ดี มันเหมาะกับ มันอยู่ที่ขนคิ้วของคุณ เอ้ย ขนตาของคุณด้วยนะ discover ไปเรื่อยๆครูเคสก็มาเจอมัสคาร่าที่มันเหมาะกับตัวเอง กว่าจะเจอ เจอได้ยังไง เจอได้พอซื้อเครื่องสำอางยี่ห้อ Hourglass แล้วเขาแถมมัสคาร่า Hourglass ก็เลยใช้ อ้าว ดีเฉย ขนตาแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน แล้วแปรงเนี่ย หัวแปรงเนี่ย มันก็ไม่เหมือนกัน 1 2 3 4 5 1 2 3 เอาหลุด ขนตาล่าง ถ้าเกิดใครทำได้ก็ทำนะคะ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5ดัดขนตาไป เสร็จแล้วข้อที่3แต่งแก้ม ในวัน everyday look คุณไม่ต้องแต่งแก้มให้เฉี่ยวนะ แต่งแก้มให้ดูเด็กวันนี้ครูเคใช้ของ Hourglass ก็วิธีการก็คือลงที่หน้าแก้ม ถ้าเกิดไปงานก็แบบปัดขึ้นตรงนี้อย่าต่ำกว่าปีกจมูกขึ้นไปทางนี้แต่ว่าวันนี้ครูเคอยากให้ลุคแบบ สดใส สดใสซับซ่า แล้วก็แตะตรงจมูกนิดนึงให้ดูเหมือนแบบบ่มแดด อุ๊ยไปอาบแดดมาหรือเปล่า เปล่าค่ะเพิ่งตื่นแล้วก็เป็นแบบนี้เลยหน้าธรรมชาติเลยค่ะอันนี้ก็เป็นก้อนๆไปแล้วเนี่ย พอไม่มันเป็นก้อนๆไปก็เอา ฟองน้ำแทบๆหน่อย ฟองน้ำที่ไม่มีน้ำแต่จริงๆต้องมีนะ สดใสเลยตื่นมาก็แบบ หน้าเป็นแบบนี้เลยธรรมชาติเฉยยังไม่ได้แต่งอะไรเลย แล้วลงตรงจมูกนิดนึง ขำในความบ้องของตัวเอง สุดท้าย ปากเมื่อกี้นี้เราลงลิปมาร์กไปแล้วใช่ไหมให้เราเอามาร์กออก วิธีการคือถ้าคุณมีลิปสติกสีนูดนะคุณลงลิปสติกสีนูดไปก่อน เริ่มไปขอบๆแบบนี้ ใครมีลิปสติกสีนูดซื้อมาแล้วแบบอุ้ยทาแล้วป่วยอย่าเพิ่งทิ้งนะ แล้วก็ใช้มือก็ได้ให้มันเบอร์ขอบ เห็นไหมว่าครูเคไม่ได้ใช้ดินสอเขียนปากเพราะมันก็จะได้ดูความมันจะเป๊ะไปถ้าสำหรับวันที่ไม่ได้ไปงานก็ใช้แบบนี้เอา เสร็จแล้วให้คุณหาลิปสติกสีหนึ่งที่แบบสีเข้มๆทาไปตรงกลางนี้ แล้วเสร็จแล้วคุณก็ใช้แปรงก็ได้ใช้มือก็ได้นะ ให้มันมี2 layer เสร็จแล้วก็ทาลิปกลอสทับ เท่านี้เอง เสร็จแล้ว โอเคต้องไปธุระต่อ พอแต่งหน้าเสร็จปุ๊บฉีดสเปรย์เมคอัพ นี่ ของที่ครูเคสใช้มันก็จะมีของแพงด้วยของถูกๆด้วยนะ คือไม่ได้ติดว่าต้องแพงเสมอถ้าคุณเข้าใจคอนเซปต์ แล้วก็มองหาสิ่งดีๆรอบๆตัวแล้วนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดสวยไหม สวยเนาะ เนี่ยคุณอยากได้ลุคแบบนี้เป็นผู้หญิงที่แบบสวยแบบออร์แกนิกแล้วก็เป็นธรรมชาติแล้วก็มีความสุขกับตัวเองไม่ต้องไปสั่นคลอนกับสังคมหรือแฟชั่นตามแฟชั่นต่างๆหรือเห็นคนนู้นคนนี้รีวิวแล้วมันไม่ต้องเลยถ้าคุณรู้ mindset ที่ถูกต้องในการใช้ชีวิตแล้วนำพลังในการพัฒนาตัวเองปลุกพลังเสือสาวตัวเองออกมาให้ได้ แล้วคุณก็จะเป็นแบบครูเคสเนี่ยที่แบบดูแล้วแบบเรียบง่ายแต่ว่า มีความสุข มี energy ทำอะไรก็สำเร็จ เจอกันนะคะทุกคนคิดถึงทุกคนมาก Love you บ๊ายบาย